สวัสดีครับ สถานการณ์ในปัจจุบันนี้มีหลายเรื่องที่เข้ามามากมายนะครับ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดี แต่ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกรับรู้ในสิ่งที่ดีได้ เช่นเดียวกันครับ กับการที่เราเป็นตัวแทนในบริษัทที่ดี และเป็นตัวแทนคุณภาพ เราก็เลือกที่จะนำสิ่งที่ดีไปมอบให้กับลูกค้าในปัจจุบัน ที่เราได้พบเจอ เราสามารถที่จะเลือกได้ สินค้าที่จะเป็นสินค้าทางด้าน protection สินค้าที่ทางด้าน Unit Link สินค้าเกี่ยวกับด้านสุขภาพ สินค้าเกี่ยวกับโรคร้ายแรงครับ ทั้งหมดเนี่ยบริษัทเราเป็นบริษัทที่มีสินค้าที่ครอบคลุมทุกด้าน เหลือแต่อย่างเดียวครับ คือสิ่งที่เราจะต้องไปพบเจอกับลูกค้า มอบสิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกค้าแต่ละท่าน บริษัทเรามีเครื่องมือที่ดีครับ iPlus Plus สามารถที่จะแนะนำประกันหรือขายประกันให้กับลูกค้า โดยที่ไม่ต้องพบเจอหน้ากันในสถานการณ์ช่วงโควิดนี้ และในอนาคตข้างหน้า ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในปัจจุบัน ที่ตัวแทนเราท่านทุกคนเนี่ยใช้กันอยู่แล้วครับ ออกไปมอบสิ่งที่ดี สิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกค้า ผมเชื่อว่าเราทุกท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว เชื่อมั่นในตัวบริษัท และเชื่อมั่นในสินค้า เราออกไปพบแค่ทำงานครับ ทำงานมอบความคุ้มครองกับคนหนึ่งคนเท่ากับได้มอบความคุ้มครองให้กับคนอีกหลายๆคน ในวันนี้ประกันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับทุกท่าน ดังนั้นหน้าที่สำคัญของตัวแทนเราจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำวันนี้ ท่านมีเพียงแค่เลือกในสิ่งท่านถนัด แล้วออกไปทำสิ่งนั้นครับ MDRT ไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกลเกินความสามารถของทุกท่านได้ MDRT คือมาตรฐานในการทำงานของตัวแทนประกันชีวิต ที่สำคัญเป็นมาตรฐานพื้นฐานเท่านั้น ผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านลุกขึ้นและทำงานอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาเดือนเศษๆที่จะถึงนี้ เราทุกท่านก็จะผ่านวิกฤตต่างๆไปด้วยกัน และเราทุกท่านจะติด MDRT แน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านและพบกันที่ความสำเร็จ
ให้มากกว่าเดิม เราจะมีชีวิตที่ดี มีความมั่นคงต่อไป